เย้ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I am Amatic ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา reaction นะคะกับเพลง cover ของน้องNuNew ค่ะ กับชื่อเพลงว่าถ้าเราเจอกันอีกของ Tilly Birds นะคะ เป็นเพลงที่เพราะติดหูมากๆ แล้วแบบน้องเอามา cover อีกอย่างเงี้ย ด้วยความที่เราก็ชอบเสียงน้องอยู่แล้ว แล้วเราก็ชอบเพลงนี้อยู่แล้วเนี่ย โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบทัชใจมากที่น้องได้ cover เพลงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามารอชมรอบพรีเมียร์กันเลยทุกคน มาแล้วทุกคน โอ้ดีมาก
จากวันนั้นที่เธอได้ไปจากฉัน
โอ้โหสายตา
ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน ตอนนี้เธอเป็นอย่างไร เธอจากไปไม่ลาสักคำ
โอ้โห เสียงสวรรค์ทุกคน
อยากแค่ขอสบตาเธออีกครั้ง ที่เธอไป
โอ้ย
ฉันยอมรับและเข้าใจ ไม่ว่าอะไรเธอเลย
หล่ออ่ะ
ยังรักเธอรู้ใช่ไหม
อุ้ยชอบ background
ใจฉันยังคิดถึงเหมือนเคย
โอ้โห
ไม่มีใครแทนที่เธอได้เลย ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า เธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอกอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่า
สายตาคือดี
ให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายแม้นานเท่าไรฉันรอเธอได้เสมอ ยังคงยิ้มให้ความทรงจำทุกชิ้น รูปเราเธอเก็บไว้ไหม
เพราะมาก
เพราะฉันไม่เคยโยนทิ้ง สิ่งดีๆไม่เคยหายไป เธอเคยลองนึกถึงมันบ้างไหม ถ้าเราได้เจอกันอีก สักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า
ข้างหลังเป็น background เป็น CG หรือเป็นบันไดสิ
เธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ CG อะไรเนาะ
กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิ
โอ้ย โอ้โห
ม
โอ้ย
ฟ้าและท้องทะเลต้องห่างกัน
ชอบเมื่อกี้
เหมือนที่เราทั้งสองต้องจากกันฉัน
ชอบ bokeh อ่ะแสงสวยมาก
เข้าใจ
องค์ประกอบดีมากโอ้
แม้ว่าเธอไม่หวนคืนกลับมา ขอแค่เธอไม่ลืมช่วงเวลาที่ มีความหมาย
โอ้โห สุด หุยหุย สวยอ่ะ สายตา inner น้องคือแบบคือดีคือได้อ่ะแล้วเสียงก็คือที่สุดแล้วอ่ะ ดูดิ
ถ้าเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันไหม
โอ้โห
กันอีกสักครั้งอยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายแม้นานเท่าไรฉันรอเธอได้ เสมอ
อือหือเพราะมาก หล่อมากทุกคนหล่อมากน้องหล่อมาก ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงถ้าเราเจอกันอีก by น้องนุนิวนะคะก็ต้องขออภัยกับเสียงแมวร้องเมื่อกี้ด้วยนะก็บอกเลยนะคะว่าแบบเพราะมากทุกคนแล้วเวลาน้องแสดงแบบหน้าตา inner น้องเวลาร้องเพลงคือแบบส่งถึงอารมณ์แล้วก็เข้าถึงอารมณ์มากเขาเรียกว่าอะไรสายตาน้องคือสื่ออารมณ์ได้ดี มากๆเลยอะ แล้วที่สำคัญคือร้องเพลงเพราะไม่ไหวคือเพราะมากทุกคนเป็นอะไรที่แบบ เสียงสวรรค์น่ะบอกได้คำเดียวว่าแบบเสียงสวรรค์ทุกคนท่อนหลบน้องอ่ะคือดีมากดีอยู่แล้วแล้วก็พอมาร้องเพลงนี้อีกก็คือ ยิ่งเพราะเข้าไปอีกบอกเลยว่าเพลงนี้ค่อนข้างที่จะแบบโอ้ ยากนะแต่น้องทำได้คือสุดยอดมากค่ะกับอีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของแบบ production เหมือนเดิมเลยคือแบบ ปังไม่ผิดหวังเหมือนเดิมแสงนี่คือแบบเลิศเราชอบ bokeh คือแบบสวยมากสุดท้ายนี้นะคะก็ฝากเพลงถ้าเราเจอกันอีก cover by น้องนุนิวเนาะจากดูมันดินะคะ สามารถรับฟังได้เลยนะบอกเลยเนาะว่าน้องร้องเพราะมากอยากให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอจบการ reaction เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย